สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาเจอกับน้องนกฮูกน้อยเนาะนะคะ สายตาดูเอานะคะทุกคนตามองตาจ้องตากันนะคะ นี่สะกดวิญญาณกันเลยทีเดียวนะคะทุกคน ตาสวยมากๆเลยค่ะ คล้ายๆแมวเลยเนาะนะคะ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนนี่มีชำเลืองมีสนใจว่าอะไรใครมาหาเนาะนะคะ น่ารักที่สุดเลยค่ะทุกคน น้องนกฮูกตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดแล้วนะคะหนูเคยไปถ่ายในป่าลึกค่ะทุกคนเป็นเขาอยู่กับแม่เขาค่ะ แต่อันเนี้ยเหมือนเขาโตแล้วก็แยกออกมาต่างหากแล้วนะคะ เพราะว่าหนูจำหน้าเขาได้ค่ะทุกคน นี่ค่ะเขาก็ออกมาอยู่ ด้านนอกป่าออกมาอีกนิดนึงแล้วนะคะทุกคน สะกดวิญญาณขนาดนี้แล้วนะคะ ไม่รักไม่ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ ตัวน้องโตมากแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัวเองหันมาหน่อยเร็ว หันมาดูหน้าหน่อยเร็ว ดูหน้าค่าตากันหน่อยเร็ว ฮัลโหล ฮัลโหล นกฮูกน้อย เอ๊ะ เสียงใครเอ่ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรลูก นี่ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้า